ลุย แต่เกียร์รถเขา
วันไหนแน่ไอ้โก้มึงงานมึง ดูให้ดีนะมึงไม่ตรงวันเสาร์อาทิตย์มึงอดนะ
พอคณะพี่จะเริ่ม
ถ้านาผมเกี่ยวผมหยุดอยู่แล้ว
โอ้ นามึงเกี่ยวเสาร์อาทิตย์
โก้
โอ้นาผมเนี่ย
มึงยังไงมึงจะขับใช่ไหม
ฮะ
ใช่ครับ
เออไล่ละ 700ถ้าไล่ละ700 มึงก็
เออข อพี่จักรเกี่ยวเลย
ไม่ได้เกี่ยว
ขอป้าหนูไปเสือ 400
มึงอะต้องจ่าย 900
เออเหยียบบ้างย่ำเกี่ยวบ้างย่ำบ้าง
ไม่เกี่ยวกับมึงจะขับรถมึงก็เหมือนมึงต้องมาซื้อเขาขับมา
หนามึงเองอ่ะ
มึงต้องเพิ่มตังค์
อ๋อ คือไล่มึงคิดไล่ละ
เออ ไล่ละ
มาเลย
900 แล้วมึง
900
เหยียบบ้าง
เอามึงอยากขับเปล่านะ
ก็ขอ
มึงก็ไม่
ให้พี่
ลูกพี่จักร
ต้องขับ
จักรเออมึงก็เอาเงินให้พี่จักรด้วย
ขอลูกพี่จักรขับ
งั้นมึงก็ไม่ต้องขับ
มึงก็เล่น70-30ไปเลย
เนี่ย ผมบอกเนี่ยลูกพี่จักรนั่งอยู่บนถนนเนี่ยเดี๋ยวผมเกี่ยวเอง
เอาเงินให้พี่จักรให้หมดเลย
900 จัดเงินเลย200
ไก่ตัวนึง
อาจิมขอไขควงแฉก แฉกเล็กนะแฉกกลางอ่ะไม่ใช่แฉกเล็กเลยนะ แฉกใหญ่มันยัดไม่เข้า
เฮ้ยเฮ้ย
ทำอะไร
อะไรยัดอะไร
กันเนี้ยมันหัวแฉกไหมเล่า หัวน็อตมันหัวแฉกทั้งนั้นนี่
แล้วถ้าเดินไปเตะกล้องนะเป็นเรื่องเลยนะน่ะ
มันเป็นยังไงขอดูหน่อยดิ ขอดูหน่อยขอพลิกหน่อยดิ
น็อตยาวเปล่า
พลิกดิ
เนี่ย
เออมึงพลิกแบบนี้ดูดิ
อันนี้พอไหมครับ
มึงพลิกแบบนี้ดูดิ
หัวแม่ง
ต้มน็อตเฮ้ยไอ้เก่ง
ขอพลิกใต้ท้องดูหน่อยเอามือออก
เอามือออกที่ใต้ท้องนั่น
มึงเห็นไหมเนี่ย
ไม่ล็อกเป็นร่องเฉยๆ
มันเป็นร่องล็อกอยู่นะ
อ่ะลองดึงให้ตึงแล้วหมุนดิตามไหม ถ้าตามมึงไปเอาก้านมะยมมาตีเลยจะได้ไม่ตาม
มีน็อตยาวไหม
นี่ยังไงยกยาวอ่ะ
น็อตยาวไหม
เนี่ย
เออ
เอาน็อตสั้นไว้สองอีกสี่สามตัว
ยาว
นี่ไง
เดี๋ยวเอาไปหมดดีใจเย็นน้ำต้มไก่
ใช่ป่ะ
เดี๋ยวนี้บอก
ได้ครับได้
ใช่ปะ
เดี๋ยวเขามันต้องว่า
ใช่ปะนี้บอก
มันมีรอยมันอยู่พวกมันมีรอยเออ
ดูรูน็อตดิ มันจะมีใบหัวหนึ่งใบที่ไม่โดนกาดอ่ะ ไม่โดนประกับอ่ะ ไม่โดนประกับคือหนึ่งใบ
มีรอย
แล้วมึงดูรูที่ตรงเปล่า
ตรง
ตรงมึงใส่ที่
ฝั่งนี้
เออ ไ
ถ้าไม่โดนนะ
อประกับเนี่ยใส่ที่หลัง
ไม่ตรงไม่ตรงไม่ตรงก็ต้องฝั่งนู้น
มึงใส่น็อต ใส่ใบกลางใบหัวใบท้ายก่อน
มึงถอดน็อตอะตัวหนึ่ง
ใส่ใบหัวใบท้ายก่อน ยึดประกับไว้ก่อนไม่ให้ก็แก๊กก็แก๊ก
ให้ก็แก๊กก็แก๊ก
ผิด
ของพี่เก่งก็เจอใบตัวนี้ไปใช่ไหมเนี่ย
นี่น็อตยาว
นี่แหละ ยาก
อ้าว
ตัวลม
เนี่ยหยาบ
ก็เราไม่ได้ดูว่าไปแกะกล่องแล้ว
หนู ไม่มีน้ำมันเหรอ
มันหมด
เนี่ยดีเซลอะ
ไปเอาเลย
ดีเซลเลย
น้ำมันหมดพอดีไปเอารถ ไปเอาเลย
นี่
พี่ยูเขาจะเปิดไหม
ปิดแล้ว
เปิด ฮะ
ปิดแล้ว
โก้ไปดิ
เปิดมาเปิด
พวกไปเองรู้จักไหมเนี่ยไปซื้อน้ำมัน
ให้โก้ไปเออ
เปิดไม่ปิดหรอก
ก่อนที่จะทำกับข้าว
ผมมีแฟนเป็นทอมใช่ไหมเนี่ยแม่ค้าเนี่ย
ทำอะไรเหรอ
จะทอดไข่มันก็
หิวข้าวเลยเนี่ยเอานั่งข้าวนะ
ไปกินไหมไปซื้อน้ำมันเพื่อไปดูหน่อย
น้ำมันพืชบ่
เอ๊ะวัด
ฮะ
ที่มันขาดไป ใช่เลยไม่เป็นไร
ไหน
ไปเปิดเอาหน่อย
แต่ถ้าเราหมุนทางนี้มันรูไม่ตรงถ้าเราสลับ
เอามา2 ขวดเลยก็ได้
ไม่ตรง อะไร
มันใบหนึ่งหรือตัวเดียววะ
ทำไมไหนเนี่ยมันก็ตรงเนี่ย
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวเออตัวเดียว
มันก็ตรงเนี่ยมา
ตัวเดียวอย่างนี้เนี่ย
มันจะไขมันตรงทำไมแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่
ก็ถูกแล้วมันก็เลขนี้ใบนี้ใบนี้เนี่ย
อืม เข้าใจไหมหมอโก้
โอ้ยสับหยิบน็อตผิดหยิบเย็ดแม่
ทำเชื่อม